จำว่า เราชอบจีนมากแค่ไหน
ก็ดีนะ มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยอะ แต่ว่าเราก็อยากสร้างความทรงจำใหม่ๆให้เราสองคนนะ
สร้างความทรงจำเรื่องอะไร
ก็เรื่องปาร์ตี้คืนวันนั้นไง เรารู้สึกว่ามันยังค้างคาอยู่ยังไม่เสร็จอะ เราเป็น คนแรกของกันและกันดีป่ะ
จะเอาจริงเหรอ
เอาจริงดิ ถึงเวลาถอดแหวนแล้วแหละ เล็ก ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะนี่งานพรีเมียร์นะเนี่ย
งานพี่เมียหนังใครอะ
หนังเราไง
หนังเรา
อ้าวอ้าวจะไม่ได้หรอ เธอเป็นคนถ่าย ส่วนเราเป็นคนเขียนบทกำกับไง อะไรเนี่ย เป็นไรเนี่ยฮะ
ไอ้จีนเล็ก ถ่ายรูปกันเร็ว คนอื่นเขารออยู่
ไปแล้ว
มาเร็วทุกคนมา
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
Thank you thank you
อะไร
ยินดีด้วยนะ โอ้ ได้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว เราโคตรภูมิใจในตัวเธอเลยว่ะ
เธอก็เป็นแฟนนางเอกแล้วนะ ภูมิใจว่ะ
เดี๋ยวมา โอ๊ย ขอโทษค่ะ
เออไม่ไม่เป็นไรครับขยับมาก็ได้ครับ
ที่รักมาเข้ามาเร็ว
เธอเขาตื่นเต้นอ่ะเขาไม่เคยมางานแบบนี้อ่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะมาค่ะถ่ายรูปกันค่ะ ชิดอีกชิดอีก
มึง เหยียบมาเร็ว ปล่อย ไม่เป็นไรหรอกเร็ว เอ้าตัวเองตัวเองออกมาข้างหน้าหน่อยดิกล้องอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวก็ไม่เห็นหรอกยิ่งตัวเล็กๆอยู่
โอ้ยตัวเองไม่เห็นเขาพรุ่งนี้เลยอ่ะ
โอ้
เราดีใจนะ ที่ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ฮะ อะไรนะ
เอ้ย พี่ครับ โทษนะครับ ผมฝากกล้องโพลารอยด์ตัวนี้ถ่ายหน่อย
เฮ้ย ไม่ได้
อะไรทำไมจำไม่ได้
ไม่ได้
ก็นี่มันกล้องกู
Sweet but naughty, pimples on the cheeks. I bet you.